มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสเป็นประธานจัดงานออกรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าเงินฝากเกษตรกรลูกค้าและประชาชนทั่วไปได้ฝากเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคอย่างต่อเนื่องภายใต้คอนเซปต์ธกสยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคแจกโชคใหญ่ทุกปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มูลค่าของรางวัลรวมกว่า สิบเก้า ล้านบาท
เนื่องในโอกาสที่เราครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีย่างปีที่ ห้าสิบห้า นะครับ ธกส.เราก็จัดงาน ออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศ ซึ่งเป็นการขอบคุณพี่น้อง ประชาชนผู้ฝากเงินทั่วไป ซึ่งปัจจุบัน มีประชาชนและผู้ฝากเงินให้ความไว้วางใจฝากเงินกับธกส.ในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดอยู่ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านล้านบาทนะครับ และสำหรับเงินฝากเล่มแดงออมทรัพย์ทวีโชคเป็นเงินฝากมีรางวัลอันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจอยู่ที่ประมาณ สี่แสนล้านบาทเศษนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดเงินฝากที่มากพอสมควร และก็เป็นเงินฝากที่มีรางวัลนะครับ เราก็เลยจัดโครงการยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคแจกใหญ่ทุกปีนะครับ วันนี้มูลค่ามากกว่า สิบเก้า ล้านบาทครับ ประกอบด้วยรถยนต์ ยี่สิบห้า คัน ทองคำ รางวัลละ หนึ่ง บาทอีกร้อยรางวัลครับ
บริษัท Handsome Entertainment Thailand จำกัดนำโดยนายหวีจื้อหมิงประธานบริษัท Handsome International Entertainment จำกัดและศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ประกาศจัดการแข่งขัน MBK Cover Dance สองพันยี่สิบเอ็ด เวทีสำหรับผู้ที่มีความสามารถและศักยภาพทางด้านการเต้นโดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Handsome Entertainment ในฐานะบริษัทในอุตสาหกรรมบันเทิงชื่อดังทางประเทศจีนรวมถึงประเทศไทยที่จับมือกับแบรนด์การค้าที่มีชื่อเสียงของไทยเพื่อสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในอุตสาหกรรมวงการบันเทิง
เราจัดมาหลาย ๆ ปีติดต่อกันนะฮะในเรื่องของ Cover Dance เอ่อทุก ๆ ปีที่เรามีการประกวดการแข่งขันนะจะเห็นว่าเรามีกลุ่มคนและวัยรุ่นต่าง ๆ เนี่ยเอ่อผมอยากใช้คำว่ามาปล่อยพลังนะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแล้วยิ่งปีที่ผ่านมามีโควิดนะฮะหลาย ๆ คนคิดไม่ได้นึกถึงเด็กกลุ่มนี้ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเออจะต้องให้เข้ามาแสดงออกหรืออะไรต่างๆ เราเคยจัดมาทุก ๆ ปีมีรางวัลให้มีเรื่องของการส่งไปแข่งที่ต่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่า เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวัยรุ่น ที่กลุ่มวัยรุ่นบางคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรจริง ๆ แล้วก็มีคุณค่าสำหรับประเทศไทยมาก ๆ